สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เจอแล้วสาวโดนโยงมือที่สาม ตามจนเจอสาวโดนโยงมือที่สาม หนิงปณิตา จินจริน โซเชียลตามหาจนเจอสาวสวยที่โดนโยงเป็นมือที่สาม หนิงปณิตา จินจริน มีเพื่อนดาราในวงการบันเทิงที่รู้จักเพียบ เรียกได้ว่าขณะนี้กำลังเป็นที่สนใจ หลังหนิงปณิตาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ถึงกรณีสามี จินจริน มีผู้หญิงคนอื่น โดยทางด้านหนิงปณิตาได้กล่าวว่า มีผู้หญิงทีก็ขอหย่าที หนิงเหนื่อย มันกระทบกับครอบครัว ทุกความสัมพันธ์ ไม่มีใครไม่มีปัญหา แต่ทุกความสัมพันธ์จะดีขึ้น ต้องได้รับความร่วมมือทั้งสองฝ่ายที่จะแก้ไข นั่งคุยกันสองคนก็แล้ว แต่มันก็จบลงเหมือนเดิม จนพี่เป๊กเรียกไปคุย จบที่ว่าเราจะทำมันให้ดีที่สุด ซึ่งเขาก็บอกเราว่า ต่อให้ไม่มีผู้หญิงก็จะเลิก ส่วนเรื่องเอกสารหนิงเซ็นหย่าหนิงได้เซ็นเรียบร้อยแล้ว เป็นแค่ข้อตกลง ยังไม่ได้มีการจดเซ็นใบหย่าใดๆ จากวันนั้นจนถึงวันนี้หนิงก็รอการที่จะมาเคลียร์ว่าจะทำยังไง หนิงไม่ได้รับการเคลียร์ตรงนั้นเลย ซึ่งหนิงไม่รู้ต้องทำตัวยังไง พอมีข่าวก็ไม่รู้จะตอบยังไง เพราะกำลังแก้ปัญหาหลังบ้านให้ดีที่สุด หวังว่าเดี๋ยวก็กลับมานะ แต่ข่าวล่าสุดหลังบ้านมีอะไรวุ่นวายกว่านั้นเยอะ และต้องบอกเลยว่างานนี้ชาวโซเชียลเจอตัวสาวโดนโยงมือที่สาม หนิงปณิตา จินจริน โดยในคลิปมีภาพของสาวรายดังกล่าว ถ่ายรูปคู่กับจินจรินอยู่หลายรูป ซึ่งสาวเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว อีกทั้งเจ้าตัวยังเป็นเพื่อนก๊วนเดียวกับทางด้าน เข็มลภัสลดา และโยยศวดี หัสดีวิจิตร ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ